สวัสดีครับ <laughs> จัดเตรียมอย่างเรียบร้อยแล้วก้า
เราซ้อมเต้นค่ะ
ฮะฮะ
เห็นแล้วขัดใจไปเลยลงไปให้หมดเอาลง
ขออนุญาตตั้งกล้องกำ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางปุเลาะครับ ภารกิจของผมวันนี้ ตั้งใจว่าจะมาร่วมงาน ตรุษจีนนะฮะ เป็นฉลองตรุษจีนของอัน หมู่บ้านชาวเขาปางปุเลาะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะมีการจัดกิจกรรม สวัสดีครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมอัน งานตรุษจีนนะฮะของพี่น้อง หมู่บ้านชาวเขาปางปุเลาะนะฮะ แล้วก็ผมก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตัวภารกิจของผมก็จะมาเก็บภาพบันทึกภาพแล้วก็ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ครับอัน พี่น้อง ชาวเขาก็ได้กลับมาบ้านนะหลังจากที่อันแยกย้ายกันไป ทำมาหากิน ต่างจังหวัดกันหลายปีแล้วก็อันพอช่วงตรุษจีนก็จะมีการรวมญาติกันขึ้นมานะผมก็ได้ รับเชิญจากสมาชิก วูดบอลปังปุเลาะครับอยากจะให้ผมมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ตัวนะฮะก็ ยินดีต้องขอขอบคุณตีใหญ่แล้วก็สมาชิก ปังปุเลาะทุกๆคนครับตีอันเชิญให้มาร่วมตัวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาพัก กางเต็นท์นอนนะฮะตีอันภูเราะโฮมสเตย์ครับต้องขอขอบคุณคุณเหมยด้วยนะฮะเจ้าของภูเราะโฮมสเตย์นะครับได้บริการจัดตีกางเต็นท์ไว้ให้ G-Folk ไว้1ตีคิดว่าผมคงจะต้องนอนตังบนนี้2คืนครับโปรแกรมของผมก็คือ วันที่10นี่ผมก็ร่วมอยู่ตีอัน ปังปุเลาะส่วนวันที่11ครับเราก็จะไปร่วมกันตีอัน ป่าเมียงแหม1ตีนะฮะ ซึ่งเซตภารกิจจากปังปุเลาะเซตวันที่10 11เราไปต่อตีป่าเมียงเลยเพราะฉะนั้นผมจะต้องนอนบนดอยนี่2คืนเลยทีเดียวครับผมก็ถือว่ามาแอวชมบรรยากาศของอันงานตรุษจีนบนดอยนี่ด้วยกันนะสมาชิกที่ติดตามช่อง G-Folk Sport ก็จะได้มาแอวตัว พร้อมๆกันไปเลยนะฮะเพราะหลายๆท่านยังคงบ่เคยขึ้นมาแอวตังบนปังปุเลาะในงานตรุษจีนกันเตือนะซึ่งด้านหลังผมนี่ครับก็เป็นซุ้มทางเข้าตีอัน พี่น้อง เจ้าปังปุเลาะเปิ้นได้จัดเตรียมไว้นะวันพุธนี้รู้สึกว่าจะมีการแข่งขันกีฬาชาวเขามี การประกอบพิธีตั้งแต่เช้าแล้วครับพิธีตามมัน ประเพณีดั้งเดิมของชาวเขาซึ่งถ้าใครติดตามช่อง G-Folk มาก็คงจะได้เห็นบรรยากาศงานตรุษจีนแล้วปี ที่แล้วนี่ผมก็ได้มาร่วมกิจกรรม อยู่นะฮะแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะโอ้โหแล้วก็จะมีงานการแข่งขันกีฬาตัวนะนอกเหนือจากประเพณีพื้นเมืองตอนเช้าแล้วก็ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็มีการแข่งขันกีฬาแล้วก็ตกเย็นมาก็จะมีการเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยนะฮะ ก็สวัสดีครับ งานเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เกะกะก็นี่ <laughs> โอเคครับพี่พิชิตครับก็เป็นอัน เจ้าของโฮมสเตย์อยู่ตังบนนี่แหละฮะก็อันมาตรวจความเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตั้งหลังสักหน่อยนะครับ วันนี้ผมเอารถจอดเกะกะทางเดินสักหน่อยนะฮะ <laughs> นี่ครับโอ้โห โอ้มาดูสักหน่อยสวัสดีครับพี่พิชิตครับ <laughs> เตรียมงานไปถึงไหนแล้วครับนี่เรียบร้อยดีครับ
ก็ สัก95% ครับ
95% เนาะ
เหลือเก็บตกหน่อยหนึ่ง
ครับ
ครับ เหลือสปอตไลท์เพิ่นติดยังบ่ฮู้
ครับ
ส่วนนี้ต้องมีสปอตไลท์
ครับผม และนี่ครับพี่พิชิตครับเจ้าของ The Fin Homestay นะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็น ตัวหลักเลยในการจัดงานครั้งนี้ก็ครับ
อ๋อบาเชิงครับแต่เขาช่วยกันครับ
เชิง ช่วยกันนะครับเนาะ
ครับ มันจะมีหลายส่วน
ครับ
หลายคนรับผิดชอบคนละส่วน
คนละส่วนนะครับ
อย่างบางส่วนผมก็บ่ได้รับผิดชอบ
ครับ
ครับจะเป็นตกแต่งสถานที่
อ๋อ ครับสวัสดีครับนี่ครับภูเราะโฮมสเตย์กันมา
ครับ
แล้วอันกิจกรรมวันพรุ่งนี้ครับในส่วนของพี่พิชิตนี่ ดูแลในเรื่องอย่างของครับผม
ของผม ก็ยังบ่ชัดเจนแต่ว่าในส่วนของผมนี่คือ น่าจะจบแล้ว เหลือแค่ ไปแข่งกีฬากับเปิ่น
ครับ
ผมวิ่งได้ก็ครับเนี่ย วิ่งอุ้มเมีย
<laughs> มีพรุ่งนี้มีกิจกรรมการแข่งวิ่งด้วยไหมครับแข่งมี
อาจจะมี ในส่วนนี้เดี๋ยวต้องถามชันชัยพอว่า แต่มีอะไรอย่างห้อง ผมมาได้เข้าไปดูเลยส่วนเนี่ย
ครับ
แต่หัว น่าจะม่วนอยู่
แบ่งหน้าที่กันแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายไปอ๋อโอเค
ถูกครับถูกครับ ของผมก็จะทำหมู่ แต่ทำซุ้มป้ายทำป้ายสปอนเซอร์จัดแต่งสถานที่
ครับ อ๋อครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะได้ผมขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศด้วยนะทั้งวันนี้วันพุธด้วยนะครับผมขอบคุณครับนี่
ได้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณคุณชัยมากครับ
ครับผมนี่ฮะไข่
นี่คือความสำคัญตรงเพครับ
ครับผมไข่ผ่านไปผ่านมาในอำเภอแม่ใจนะฮะอย่าลืมนะครับแวะมาแอวบนดอยปางปุเลาะนะฮะ นี่กิจกรรม มาช่วยกันครับผม
ครับเดี๋ยวเราพอเราออนซ่อมเต้นกัน
<laughs> ตั้งลุมวันพุธนี่ก็แข่งกีฬากัน
ของ
ของ
เทศบาลแม่เอ้ยตำบลแม่ใจเนาะ
แม่ใจ ครับตำบลแม่ใจ
11หมู่บ้าน
ครับเนี่ย
แต่ตีหู้นี่คือจอดรถอยู่หน้าอำเภอได้ยินเสียงเขาว่าเสียงตามสายอะครับ
งาน งานจนกัน
ใช่ครับ
ครับ อ๋อ นี่ โอ้ยนี่มาซ้อมเต้นกันแล้วครับล่ะโอ้
นี่ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
ตัวเล็กนิดเดียวก็เก่ง
<laughs> นี่ละออนกลับมาเตรียมซ้อมเต้นต้อนรับแขกนะฮะ <laughs>
เออรถสปอตไลท์เขาใส่ให้เรา
มีติดสปอตไลท์ตัวนะฮะ เดี๋ยววันพุธเขาจะได้เห็นกันนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นจะได้นะฮะ <laughs> โอ้นี่มีเวทียกสูงเลย
กลางไหมมันมีคาดกลางไหมอ่ะ
คุณเหมยสวัสดีครับ พื้นที่ด้านล่างจองแล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆข้างบนก็ว่างนะ
<laughs>
จะไปนอนเต็นท์ก็ได้
ข้างบน อ๋อผมเอาเต็นท์มาด้วย
ได้ค่ะแล้วแต่สะดวก
อ๋อ ไอ้แค่ข้างบนก็ว่างอยู่ใช่ไหม
ว่างค่ะ
โอเคครับ
จะไปนอนข้างบนเลยก็ได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ เพราะว่าข้างๆก็ อีกเจ้าหนึ่งเขาก็ยังอยู่เป็นเพื่อนอยู่
ยังมีเพื่อนอยู่
แล้วมีลูกชายอยู่ด้านซ้าย
โอเคครับผมไม่เหงาไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงา
โอเคครับผม นี่ครับภูเลาะโฮมสเตย์ครับอนุเคราะห์เรื่องสถานที่กางเต็นท์นะฮะ อ๋อ อันเดียวเขาได้มีโอกาสหันการซ้อมของละออนตัวนะฮะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าละออนซ้อมกันเนี่ยเราอาจจะได้ดูบรรยากาศการซ้อมของเด็กๆในการเตรียมโชว์ที่จะโชว์ในวันพรุ่งนี้ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปไหนคะ
โอเค โอเค